สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวัน จันทร์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายเดือนพฤษภาแล้วก็ต่อด้วยต้นเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ISM ภาคบริการตัวเลข PMI ภาคอุตสาหกรรมตัวเลขunemployment rate นะฮะตัวเลขการจ้างงานภาคเกษตรกรนะครับก็คงจะออกมาทุกประเทศในช่วงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขต่างๆเหล่านี้ยังไงก็ดีครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่า 5 เดือนแรกนี่หุ้นทั่วโลกขึ้นเกือบทุกประเทศนะฮะยกเว้นของไทยเรานี่ขึ้นน้อยนะฮะคือให้ผลตอบแทนเพียง 2% สำหรับตลาดหุ้นไทยนะฮะ SET50 ให้ผลตอบแทน 3% ตลาด MAI ให้ผลตอบแทนติดลบไป 6% นะครับ อันนี้ช่วง 5 เดือนแรกนะครับส่วนตลาดหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเยอะๆนะฮะเยอะๆก็คือมากกว่า 10% ในช่วง 5 เดือนนะครับก็ อยู่ระหว่างประมาณ 10-16% ก็จะมีฟิลิปปินส์นะฮะ เกาหลีใต้อินเดีย NASDAQ แล้วก็ฮั่งเส็ง China Enterprise นะครับก็คือหุ้นฮ่องกงนั่นเองนะครับ ส่วนประเทศที่ให้ผลตอบแทน ปานกลางฮะคือบวก 5-10% ก็จะมีไต้หวันนะฮะ S&P 500 ฟิลิปปินส์ เกา แล้วก็ FESX นะฮะก็คือ Euro Stoxx 500 ตัวนะครับส่วนตลาดหุ้นที่ขึ้นทำ all time high นะฮะในอเมริกาก็จะมี NASDAQ กับ S&P 500 ในยุโรปก็จะเป็นเยอรมนีอังกฤษนะครับส่วนเอเชียก็จะมีที่ all time high นะครับมีอินเดียมีคอสปีคือเกาหลีใต้มีอินโดนีเซียนะฮะเห็นว่าหุ้นทั่วโลกก็ขึ้นหมดของเราขึ้นไปสูงสุด ของปีนี้ก็ในช่วง ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ขึ้นไปสูงสุด 1,598 นะเกือบ 1,600 นะครับแล้วก็ลงมาต่ำสุด 1,530 นะครับก็ของเราก็ underperform เทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกไอ้การที่ของเรา underperform ก็ทำให้ ถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างหุ้นทั่วโลกด้วยกันตอนนี้ของเราไม่แพงนะครับไม่แพงละ นะฮะเพราะฉะนั้น เราคาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่าในช่วง 5 เดือนแรกเนี่ยปรากฏว่าต่างชาติมีซื้อขายขายนะครับแต่ออกมาแล้วซื้อสุทธิน้อยฮะซื้อสุทธิประมาณ 9,000 ล้านน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเดียวกันซื้อสุทธิไปตั้ง 3-4 หมื่นล้านนะฮะแล้วก็ครึ่งปีหลังซื้อไป 70,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าครึ่งปีหลังต่างชาติจะกลับมาซื้อสุทธิหุ้นไทยจากการที่ ตลาดหุ้นเราก็เรียกว่าถูกฮะถูกเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยกันนะครับ สำหรับครึ่งปีหลังเราก็มองเซ็ตน่าจะไม่น่าจะต่ำกว่า 1,550 นะฮะคือมองตอนนี้ตลาดอยู่ที่ 1,569 นะครับก็ downside แค่ 20 จุดนะฮะส่วน upside ก็ 1,650 เรายังมองเป้าที่ตรงนั้นนะฮะ 1,650 แล้วก็ตลาดจะขึ้นแรงและเร็วขึ้นถ้าเกิดทะลุ 1,600 นะฮะเพราะนั้นตลาดก็จะมีแนวต้านในช่วง 1-2 เดือนนี้ก็คือ 1590 1,600 ตรงนี้ผ่านยากนะครับแล้วก็แนวต้านใกล้ๆก็คือ 1,575 นะครับเพราะนั้นสัปดาห์นี้ก็มองตลาด sideway นะฮะ sideway กรอบแนวรับก็ 1,555 กรอบแนวต้านก็ 1,575 sideway ประมาณ 20 จุดนะครับ ถ้าทะลุ 1,575 ก็ไป 1,590 นะครับตอนนี้ข้อดีคือ cheap valuation นะฮะแล้วก็วันที่ 14 มิถุนายน นะฮะก็ 14 เดือนหน้าก็คาดว่าเฟดยังขึ้นดอกเบี้ยนะครับเป็นครั้งที่ 2 ของปีนี้แต่คราวนี้สิ่งที่มันผิดปกติก็คือเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไม่มากนะฮะปรากฏว่าเงินบาทเนี่ยแข็งเยอะปรากฏว่าตอนนี้เทรนด์ของมันก็คือในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ค่าเงินยูโรกลับทิศมาแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับ US นะครับ US แข็งแต่ว่าไม่ค่อยแข็งเยอะนะฮะ บาทแข็งกว่านะครับบาทตอนนี้เงินบาทต่อ US ดอลลาร์ตอนนี้แข็งมาสู่ระดับ 34.08 บาทต่อ US ดอลลาร์ก็บาทถ้าเทียบ US ก็เป็นการแข็งค่ามากสุดในรอบเกือบ 22 เดือนเกือบ 2 ปีนะฮะ นี่บาทแข็งค่าเทียบ US นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เลยมอง เซ็ตน่าจะทรงๆตัวแต่ว่าที่มันดูแล้วแปลกๆก็คือต่างชาติยังไม่กลับมาซื้อสุทธินะฮะในวันศุกร์ยังขายไป751ล้านนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ผมก็มองว่าฟันฟลอถ้าเกิดต่างชาติซื้อสุทธิมากขึ้นเนี่ยตลาดน่าจะทะลุ 1575 ได้ทะลุ 1575 ก็ไป 1,590 อันนี้ก็ ดูต่างชาติซื้อสุทธิอย่างเดียวนะครับถ้าเริ่มซื้อสุทธิหนักๆตลาดก็ไปได้แน่นอนนะครับ แล้วก็โอกาสซื้อสุทธิน่าจะเยอะนะครับเพราะตอนนี้โฟลว์ไหลเข้าหุ้นเข้าประเทศไทยแต่ส่วนใหญ่ไปซื้อตราสารหนี้นะฮะไปซื้อพันธบัตรนะครับถ้าเกิดพวกนี้เริ่มมองหุ้นไทยถูกแล้วกลับเข้ามาก็การซื้อหุ้นไทยก็น่าจะแรงขึ้นนะฮะ สำหรับวันนี้ปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับน้ำมันหลังจากที่ตกแรงในวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ดิดกลับขึ้นมาถึงเกือบ 80 เซนต์นะฮะตอนนี้ WTI อยู่ที่ 49.90 นะครับเบรนท์อยู่ที่ 52 ก็คาดว่าแนวโน้มของน้ำมันน่าจะไซด์เวย์ อย่างไรก็ตาม ราคาน้ำมันไตรมาส 2 คาดว่าจะต่ำกว่าไตรมาสแรกอยู่ประมาณ 8% นะครับเพราะฉะนั้นผลประกอบการพวกกลุ่มพลังงาน พวกปตท.สผ.ปตท. GC ไม่น่าจะดีในช่วงไตรมาสที่2นะครับ สำหรับราคา commodity อื่นๆนะครับดัชนี Baltic Dry Index ลงอีกนิดหน่อยลงไป6จุดนะฮะอยู่ที่912นะครับ ราคายางลงเล็กน้อยลงไปอีก 2% นะฮะส่วน ถ่านหินทรงตัวฮะ 73.85 นี่เป็นถ่านหินราคา spot ที่นิวคาสเซิลนะฮะอยู่ที่ 73.85 เหรียญต่อตันนะครับเพราะฉะนั้นพวกช่วงนี้ก็บ้านปูลงมาเยอะเริ่มดิดกลับนะฮะก็ถ้ามองไกลๆผมคิดว่าซื้อได้สำหรับบ้านปูนะครับแล้วก็ ส่วนวันนี้ก็เลยมองตลาด sideway แกว่งแคบๆนะครับกรอบแนวรับก็156 1564 กรอบแนวต้าน1572 1575นะครับ บวก3บวก6เป็นแนวต้านนะครับลบ4เป็นแนวรับนะฮะลบ4เป็นแนวรับวันนี้ก็เชื่อว่าคงแกว่งแคบๆมากกว่านะครับสำหรับหุ้นในหุ้นเด่นรายสัปดาห์ของเรานะฮะ ตอนนี้เราก็ดูทั้งหมด4ตัวนะครับก็จะมีพวกกลุ่มโรงไฟฟ้า BCPG Demco นะฮะ Demco ก็เป็นก็เรียกว่า พลังงานทางเลือกที่มาจากลมนะฮะพลังงานลมพูดได้ง่าย Demco นะครับตัวนี้ตกมาเยอะ แล้วก็ผลประกอบการเริ่ม turnaround นะฮะส่วนกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ดูสเต็กนะฮะสเต็กกลุ่มท่องเที่ยวดูเซนเทลนะครับก็ Weekly Guru ตอนนี้เราแนะนำ4ตัวฮะ BCPG สเต็ก Demco แล้วก็เซนเทลนะครับสำหรับหุ้นที่มีสัญญาณบวกนะครับมีเทคนิคเป็นบวกอันนี้ก็เล่นสั้นหน่อยก็มี TISCO ยังมาต่อยฮะ Echo กลุ่มไฟฟ้านะครับ BCH อันนี้เป็นกลุ่มโรงพยาบาลขนาดกลางๆนะครับอีกตัวหนึ่ง BLA นะฮะอันนี้ก็เป็น4ตัวที่มีก็เรียกว่ามีสัญญาณซื้อทางเทคนิคนะฮะก็พยายามดูตัวเล็กๆฮะตัวใหญ่ๆปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาพอเกิดสัญญาณซื้อแล้วไม่ค่อยไปนะครับตัวเล็กๆกลับไปมากกว่านะครับ วันนี้ตลาด sideway ออกด้านข้างฮะนะฮะถ้าเกิด flow ต่างชาติเข้าซื้อแรงๆเซ็ตทะลุ1575ก็เป็นสัญญาณบวกฮะจะขึ้นต่ออีก15จุดขึ้นไปที่1590นะครับ แล้วก็ มองช่วงเดือนมิถุนายนตลาดลงก็เป็นโอกาสซื้อนะฮะ มองว่าตลาดเซ็ตไม่น่าจะหลุด 1,550 นะครับ downside นิดเดียวนะครับ upside เปิดนะฮะช่วงนี้ สำหรับ SET 50 ฮะ วันศุกร์ปิดไป ลบไป 0.5 อยู่ที่ 991.97 นะครับแนวรับวันนี้ 989 986 -2 -5 เป็นแนวรับแนวต้าน 992 995 บวก1บวก4เป็นแนวต้านถ้าทะลุ 995 ก็ไปต่อนะฮะไปอีกประมาณ 10-15 จุดครับนะครับช่วงนี้ถ้าทะลุ 995 ใครที่ Open Short ไว้ให้ปิด short เปิด long นะครับให้ปิด short ให้เป็น Square Position แล้วก็เปิด long สำหรับสัญญาซีรีส์ M ซีรีส์ U ก็ ในวันศุกร์แทบไม่เคลื่อนไหวเลยครับติดลบไป 0.2 อยู่ที่ 992 สำหรับซีรีส์ M นะฮะก็ ใช้แนวรับแนวต้านของ SET 50 เป็นแนวรับแนวต้านของซีรีส์ M ไปเลยนะครับแล้วก็ซีรีส์ M ก็คงใกล้หมดอายุนะฮะช่วงนี้ก็คงอาจจะต้องไปเล่น Open Long Open ถ้าเกิดตลาดทะลุ 995 อาจจะต้อง Open Long สัญญาซีรีส์ U แทนนะครับ โทษนะซีรีส์ M ยังไม่หมดอายุนะหมดอายุเดือนหน้านะครับเพราะเดือนนี้เป็นเดือน 5 ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับทองคำฮะทองคำนี่ก็ ล่าสุดทะลุ 1265 มานิดๆแต่ผมยังให้แนวต้านไว้ที่ 1265 นะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจครับว่าเป็นทะลุจริงหรือทะลุหลอกมันมีทะลุแบบทะลุหลอกก็คือทะลุวัน2วันแล้วตกมาใหม่อย่างนี้เรียกว่าทะลุหลอกถ้าทะลุจริงก็คือยืนเหนือ1515 1265 ได้เกินสัปดาห์อันนี้ทะลุจริงฮะถ้าทะลุจริงก็ไป 1,295 ซึ่งเป็นไฮของปีที่แล้วปรากฏว่าทองคำก็ bullish นะฮะก็อันนี้ผิดกับนักวิเคราะห์คาดไว้เพราะนักวิเคราะห์เนี่ยเขามองเฟดจะขึ้นเฟดดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะฮะแล้วก็เฟดจะลด balance sheet พอลด balance sheet นี่ดอกเบี้ยในตลาดก็เป็นขาขึ้นพอเป็นขาขึ้นเนี่ยทองจะเป็น negative ต่อทองนะครับปรากฏว่าไม่อย่างนั้นฮะปรากฏว่านักลงทุนก็กังวลฮะกังวลภาวะฟองสบู่ตลาดหุ้น กังวลภาวะฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ในบางประเทศ นะฮะก็เลยกลายเป็น สินทรัพย์ที่เป็น safe เขาเรียกว่า เป็น safe haven นะฮะทองคำมันก็เลยมีแนวโน้มที่แบบ ไม่ตรงไปตามทฤษฎีนะครับแต่ถ้าตามเทคนิคนี่แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะอิงด้านไหนนะฮะล่าสุดปิด 1,220 1,266 ครับบวกไป 12 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทะลุแนวต้าน 1265 มานิดนึงก็ต้องดูว่าทะลุจริงก็เปล่าถ้าทะลุจริงไปต่อฮะไปต่อถึง 1,295 จับง่ายๆก็คือ 1,300 นะครับแต่ว่าเผอิญเงินบาทเรากลับทิศมาแข็งค่าขึ้นก็เลยทำให้ทองคำบ้านเราขึ้นน้อยนะฮะขึ้นไปแค่160 จุดหรือ160 บาทตอนนี้อยู่ที่ 24,480 ฮะแนวรับก็อยู่ 22,200 แนวต้านอยู่ 25,000 นะฮะถ้าทะลุ 25,000 ก็ไปถึง 19,900 โทษฮะ 29,000 โทษฮะ ถ้าทะลุ 20,000 กับ 500 ก็ไป 20,000 กับ 900 นะครับอันนี้ผมรู้สึกจะเขียนผิดนะฮะ เอาตามนี้นะครับทองคำก็แนะนำถือแล้วกันนะฮะเพราะว่าแนะนำ open long ก็กลัวว่าเงินบาทจะยังคงแข็งค่าขึ้นนะครับเอาเป็นว่าทองคำก็ open long แล้วก็ถือไว้ก่อนนะครับแล้วก็ long ไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะว่าดูเหมือนมันค่อนข้างจะไปตรงข้าม กับทฤษฎีนะฮะทฤษฎี ดอกเบี้ยจะขึ้นทองต้องตกปรากฏว่าดอกเบี้ยจะขึ้นทองก็ขึ้นก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับสวัสดีครับ